วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาในช่วงที่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ลักษณ์นำประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ที่วัดบัวขวัญพระรามหลวงค่ะวันนี้แก้วก็ประมวลภาพนะคะใน พิธีบุญในวันนั้นนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะคนแน่นวัดค่ะคนหมุนเวียนในวัดนับเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะรวมถึงในการประกอบพิธีเรียกได้ว่าหนาแน่นคุณผู้ชมนะคะสาธุชนไปร่วมพิธีบุญในวันนั้นอย่างคับคั่งรวมถึงมีดาราหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณมดดำคชาภานะคะคุณเจจินไตคุณจิ๊บคีตภัทรนะคะรวมถึงคุณแอนดรูนะคะคุณแอนดรูกรเสกโคนินนะคะก็ไปร่วมพิธีในวันนั้นด้วยเช่นเดียวกันวันนั้นนะคะอาจารย์ลักษณ์ได้นำประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์รับส่งดาวพฤหัสบดีนะคะแก้วก็ประมวลภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะคะตอนนี้จะได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะโดยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมิถุนและราศีธนูสองราศีนี้ดวงดีเหลือเกินค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้ไปร่วมบุญเห็นภาพแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะคะหรืออีกทางนึงค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะหาโอกาส ทำบุญตักบาตรพระ สิบเก้า รูปนะคะเพื่อเป็นกำลังบุญให้กับดาวพฤหัสบดีก็ได้เช่นกันคุณผู้ชมจะได้มีวิถีชีวิตที่มีความสุขมีโชคดีนับจากนี้ไปอีกหนึ่งปีนะคะก็ประมวลภาพไปเรียบร้อยแล้วก็ขอเข้าสู่เรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีเลยค่ะประจำเดือนมิถุนายนนะคะราศีแรกค่ะคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษนะคะดวงชะตาของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษถือว่าเป็นจังหวะที่เดือนดีดวงดีกว่าเดือนที่ผ่านมาค่ะการงานดีขึ้นนะคะมีคนให้ความช่วยเหลือในเรื่องงานค่ะงานที่ค้างค้างอยู่ก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จที่สำคัญนะคะจะมีมิตรมีเพื่อนมาส่งเสริมการงานด้วยการลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงในช่วงนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่ไปได้ดีค่ะเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นเดือนที่มีเงินมากขึ้นเรื่องความรักนะคะต้องทำใจนิดนึงอาจจะต้องอยู่ห่างกันแต่ว่าถึงจะอยู่ห่างกันแต่มันก็จะมีช่วงจังหวะนะคะในช่วงกลางเดือนปลายเดือนที่จะมีเวลาได้ท่องเที่ยวด้วยกันนะคะราศีต่อมาค่ะราศีพฤษภเดือนมิถุนายนนะคะมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ๆคุณจะมีงานเพิ่มขึ้นการงานก็ถือว่าไปได้ดีพอสมควรผลงานที่คุณทำก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจเรื่องการเงินคุณจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในการเงินมีโอกาสดีๆหาเงินได้ง่ายมีโอกาสได้รับโชคลาภที่ทำให้คุณรวยมากขึ้นเรื่องความรักถือว่ามีความสุขค่ะคนรักจะ ทำให้คุณมีช่วงเวลาดีๆมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้คุณประทับใจนะคะราศีมิถุนค่ะเรื่องการงานในเดือนมิถุนายนนะคะเป็นเดือนที่การงานเจริญเติบโตขึ้นใครที่ตกงานหางานได้เลยค่ะคุณจะได้งานแน่นอนนะคะเรื่องการเงินในเดือนนี้คุณจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกหนี้ก็สบายใจได้ขึ้นมานิดนึงนะคะถือว่ามีโอกาสที่ดีในการหาเงินเข้ามาแต่ในเดือนนี้นะคะหาเงินได้ก็ต้องรู้จักเก็บด้วยเพราะถ้าคุณเก็บเงินได้เนี่ยจะส่งผลทำให้มีฐานะที่มั่นคงเรื่องความรักใครที่อกหักรักคุดตุ๊ดเบิร์นมานานแสนนานนะคะในเดือนนี้ถึงเวลาจะได้พบเจอคนที่จริงใจสักทีค่ะน่าชื่นใจ ต่อมาค่ะ ราศีกรกฎ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนะคะ คุณจะต้องดำเนินชีวิตไปอย่างช้าๆ แต่ละย่างก้าวที่คุณก้าวไปก็ต้องเป็นไปอย่างช้าๆค่ะ การงานห้ามเร่งรีบเป็นอันขาดนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ แก้ไขปัญหาไปทีละเปราะสองเปราะเดี๋ยวปัญหาจะหมดเอง เรื่องการเงินมีเหตุที่ทำให้ต้องจ่ายเงินมากมาย หันซ้ายหันขวาเสียเงินไปหมด คุณใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายนี่จะลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้มากเลย ที่สำคัญคือถ้าใครมายืมมาขอยืมห้ามให้ยืมค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้คืน เรื่องความรักน่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่หล่อเลี้ยงหัวใจคุณ เพราะในเดือนนี้ความรักโดดเด่นค่ะ คนรักก็จะอยู่ใกล้ๆกับคุณเป็นกำลังใจให้กับคุณ ราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่งานเรียกว่ากองท่วมหัวสะสางไม่ทันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าถึงงานจะท่วมหัวแต่สุดท้ายคุณก็สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จเสร็จสิ้นได้ ขอเพียงอย่าเหนื่อย อย่ายอมแพ้นะคะ ให้ลุยค่ะ ลุยให้สุดแรงไปเลย แล้วงานจะสำเร็จแน่นอน เรื่องเงินในเดือนนี้ถ้าทำงานมาก คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกละค่ะ อย่าเหนื่อยใจกับการทำงาน เหนื่อยมาก ได้เงินมาก เหนื่อยมาก รวยมากค่ะ เรื่องความรัก ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้คนรักทำอะไรให้คุณในเดือนนี้สำคัญมากนะคะ ต้องออดอ้อนนะ อย่าไปบังคับ อย่าไปกดดันคนรักนะคะ ต้องอ้อนค่ะ รับรองว่าคนรักจะทำทุกอย่างอย่างที่คุณอยากให้ทำ ราศีกันค่ะ ในเดือนนี้คุณที่เกิดในราศีกันเห็นชัดๆจะๆเลยว่าการงานจะขยับขยายได้นะคะ สามารถที่จะสานต่อโปรเจกต์เดิมๆที่ค้างค้างงานเดิมๆที่ค้างค้างให้สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เรื่องการเงินดาวการเงินก็โดดเด่นค่ะ ได้ถ้าเกิดว่าคุณได้เงินมีโอกาสได้เงินหรือว่าถ้าเกิดคิดจะทำอะไรก็ตามเป็นเชิงของการแสวงหาผลกำไร ได้กำไรสมหวังค่ะ เรื่องความรักจะสัมพันธ์กับเรื่องการงานนะคะ ถ้าคุณโสดสัมพันธ์ยังไงก็คือจะเจอคนรักจากการทำงาน แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วก็ให้คนรักมาช่วยงานค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอใครในช่วงนี้แล้วงานคุณเสียนะให้เลิกไปเลย เพราะว่าไม่ใช่คู่แท้ คู่แท้จะต้องเกื้อกูลเรื่องงานค่ะ ต่อมาค่ะ ราศีตุล ในเดือนมิถุนายน ดวงชะตาราศีตุลเปิดแล้วค่ะ มีแสงสว่างแล้วนะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรื่องการงาน เริ่มงานใหม่ได้ หรือที่ผ่านมางานอะไรก็ตามที่เคยทำแล้วมันมีปัญหาเคยทำแล้วมันไม่สำเร็จ ให้คุณนำกลับมาทำใหม่ในเดือนนี้ค่ะ จะเกิดความสำเร็จสมใจ เรื่องเงินถึงแม้ว่าจะมีรายจ่าย แต่ก็เป็นเดือนที่คุณหาเงินได้ เรื่องความรักคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเลย แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วก็ยังรักกัน แล้วก็มีความเข้าใจกันดีค่ะ ราศีพิจิกเป็นเดือนแห่งความเหนื่อยยากของคุณพอสมควรนะคะ ในเดือนนี้มีทั้งความเหนื่อยยาก แล้วก็มีทั้งปัญหาเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างทำให้คุณเกิดความเครียดนะ เครียดมากด้วย เรื่องการงานก็จะมีเกณฑ์ที่ก็มีโอกาสที่จะต้องทำงานผิดพลาด เกิดความยุ่งยากใจจากการคิดและการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ เดือนนี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีพิจิกจะต้องทำงานเดิมๆ อย่าขยายอะไรให้ทำงานเดิมไปเลย การเงินก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณจ่ายเงินออกไปมากค่ะ แล้วก็เก็บเงินไม่ได้ด้วยต้องทำใจนะ เรื่องความรักก็ยังไม่สมหวังค่ะ ใครมีแฟน ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่คุณจะเจ็บช้ำระกำใจนะคะ แนะนำคุณผู้ชมที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้คุณควรหาโอกาสไปไหว้พระนะคะ โดยเฉพาะพระพุทธปฏิมาประจำราศีเกิดของคุณก็คือพระพุทธสีหไสยาสน์นะคะ หรือว่าหาเทวดาพระอังคารค่ะ เป็นเทวดาประจำราศีเกิดของคุณเช่นกัน มาบูชาติดตัวประจำตนหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรก็เป็นมงคลที่จะทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะ เพราะว่าเดือนนี้คุณดวงตกนะคะ ราศีต่อมาค่ะ ราศีธนู เดือนมิถุนายนนะคะ ในเดือนนี้ถือว่าดีแล้วก็ดีมากในเรื่องงานด้วย เพราะว่าเจ้านายจะให้โอกาสที่ดีกับคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรับผิดชอบงานใด ๆ ในช่วงนี้สามารถทำได้สำเร็จแน่นอน เรื่องเงินก็จะได้รับโชคดีในการเงินโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าได้มากกว่าที่จะจ่ายไปนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดมากอะไรกับรายจ่ายหรอกค่ะ จ่ายก็จ่ายไปเถอะเพราะว่าหาได้ เรื่องความรักคุณจะได้คนรักมาเคียงคู่สมใจแล้วค่ะ ใครที่รอคอยนั่นแหละค่ะ ก็จะได้ลงเอยการสมหวังทำให้มีความสุข ต่อมานะคะ ราศีมังกร ในเดือนนี้กิจกรรมชีวิตการดำเนินชีวิตต่างๆ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย เป็นจังหวะที่คุณจะต้องไตร่ตรองสิ่งต่างๆ ให้ถี่ถ้วน ในเรื่องการงานจะมีอุปสรรคขัดขวางค่ะ งานที่เคยทำได้ งานที่เคยง่าย งานที่เคยแก้ปัญหาได้ในเดือนนี้ยากทั้งหมด ปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นในช่วงนี้คุณต้องทำใจเพราะว่าแก้ไขลำบากนะคะ เรื่องเงินมีเกณฑ์จะถูกโกง เพราะฉะนั้นถ้าคุณออกเงินกู้ในช่วงนี้เนี่ยเบาๆหน่อยก็ดี หรือถ้าเกิดว่าคุณให้ใครยืมเงินไปก็ทำใจเถอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้คืนแน่นอน เรื่องความรักนะคะ ก็มีปากเสียงกันวันเว้นวันเลย ถือว่าเป็นเดือนแห่งความเหนื่อยยาก แล้วก็เหนื่อยใจมากพอสมควรนะคะ หาโอกาสค่ะไปไหว้เทพเสาทรงเสือนะคะ ที่วัดบัวขวัญพระรามหลวงก็ได้ หรือว่าไปไหว้สักการะองค์เทพพระราหูทรงครุฑค่ะ ก็จะเป็นมงคลทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีค่ะ ราศีต่อมานะคะ ราศีกุม ในเดือนมิถุนายนนะคะ การงานที่ทำถือว่าสำเร็จได้ดีค่ะสำเร็จอย่างน่าชื่นใจ ถ้าเกิดว่าคุณต้องทำงานใหม่ๆนะคะ ขอให้ทำด้วยใจที่มุ่งมั่น ทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี แล้วก็มีความมั่นคงในการงาน เรื่องการเงินปรากฏว่ามีทั้งรับทั้งจ่ายค่ะ แต่ว่ามันก็จะได้มาแล้วจ่ายไปได้มาแล้วจ่ายไป จึงต้องใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ เพราะว่ารายรับกับรายจ่ายโดยสัดส่วนแล้วไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ เรื่องความรักมีความทุกข์อย่างแสนสาหัสเลยค่ะ เพราะว่าถึงอยู่ใกล้ก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน หรืออาจจะต้องห่างไกลพลัดพรากไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ควรจะทำใจในเรื่องความรัก ก็ถ้าคนรักทำให้คุณไม่พอใจอะไรก็ให้อภัยกันนะคะ ที่สำคัญคือในเดือนนี้ชวนคนรักไปไหว้พระตรีมูรติค่ะ จะได้เป็นมงคลเสริมความรักให้มีความสุขค่ะ ราศีสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีมีนนะคะ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนะ คุณที่เกิดในราศีมีนอยู่ในช่วงขาขึ้น เรื่องการงานนะคะ งานบริหารการจัดการงานปกครองนะ รวมถึงการเจรจาต่อรองทุกอย่างประสบความสำเร็จง่ายมาก แค่ประสบความสำเร็จแบบพลิกฝ่ามือเลย เรื่องการเงินนะคะ ในเดือนนี้คุณมีรายรับน้อยลง แต่ว่าถึงจะมีรายรับน้อยลง ก็ไม่ต้องไปเครียดไปกดดันอะไร เพราะรายจ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วย ก็คือถึงจะหาเงินได้น้อย แต่รายจ่ายก็แต่รายจ่ายก็น้อยลง เพราะนั้นก็ ไม่มีปัญหาอะไรที่คุณจะต้องกังวลใจนะคะก็ใช้เท่าที่มีเรื่องความรักเข้าใจกันดีค่ะในเดือนมิถุนายนคนรักเอาอกเอาใจคุณอย่างเต็มที่ถือว่าบรรยากาศความรักก็หวานแหววแฮปปี้กันไปนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมีน ทั้งหมดนี้ก็คือคำพยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอ่านไม่ทันนะก็เข้าไปได้ติดตามแก้วได้ใน Facebook ของแก้วเดี๋ยวแก้วให้รายละเอียดในช่วงท้ายนะคะขึ้นในหน้าจอเลยนะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แก้วนพเก้านะคะก็ไปติดตามอ่านได้เพราะว่าหลังจาก on air ในรายการไปแล้วเดี๋ยวแก้วก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามอ่านใน Facebook ด้วยนะคะก็สำหรับอีกเรื่องนึงกิจกรรมบุญอันเป็นมงคลนะคะสำหรับพิธีเททองหล่อบรมครูหมอชีวกโกมารภัจที่วัดสารลอยนะคะที่โคราชแก้วก็ไปมาเช่นกันค่ะเพิ่งกลับมาจากโคราชสดๆร้อนๆเลยนะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะคะอาจารย์ลักษณ์นำประกอบพิธีทำบุญอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกทำแท้งเป็นงานใหญ่ประจำปีครั้งที่สองของวัดสารลอยค่ะก็ผ่านพ้นไปแล้วก็ในวันที่สองนะคะมีพิธีเททองหล่อบรมครูหมอชีวกโกมารภัจสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวานนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพลาดโอกาสไม่ได้ไปหรือยังไม่ได้หล่อวาระสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพิธีเททองหล่อบรมครูหมอชีวกโกมารภัจองค์นี้ละค่ะที่แก้วขึ้นหน้าจอให้ดูตอนนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์ลักษณ์จะประกอบพิธีเททองหล่ออีกครั้งหนึ่งองค์สุดท้ายที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมคือวันอาสาฬหบูชาที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมที่อยากจะไปร่วมเขียนแผ่นทองสามารถไปร่วมเขียนแผ่นทองได้ที่วัดบัวขวัญค่ะใครที่มีปัญหาสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะครอบครัวคนรักลูกหลานนะคะเจ็บป่วยไปขอพรค่ะเพราะว่าอาจารย์ลักษณ์จะสร้างองค์นี้เนี่ยนะคะองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจองค์นี้ที่วัดบัวขวัญเนี่ยจะสร้างเทเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะคะถ้าหมดแล้วก็ถือว่าคุณผู้ชมพลาดและไม่ได้สร้างบุญใหญ่ตอนนี้ยังมีเวลานะคะถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะจึงจะประกอบพิธีเททองหล่อพร้อมกับ พระพุทธปฏิมาประจำวันเกิดค่ะนอกจากมีบรมครูหมอชีวกโกมารภัจแล้วนะคะก็ยังมีพระพุทธปฏิมาประจำวันเกิดได้แก่พระพุทธศรีหาสยญาตินะคะสำหรับคุณที่เกิดในวันอังคารราศีเมษและราศีพิจิกพระพุทธนาคปรกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์และราศีมังกรพระพุทธเลไลค่ะเป็นพระประจำตัวของคุณที่เกิดในวันพุธกลางคืนและราศีกุมแล้วก็องค์สุดท้ายนะคะก็คือพระเกศค่ะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้วันเกิดเพราะนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นวาระ สุดท้ายของการประกอบพิธีเทเททองหล่ออันสำคัญสำคัญเพราะว่าแก้วยังคงนำมาประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมพลาดแล้วรอบนี้ก็พลาดเลยนะคะทั้งบรมครูหมอชีวกโกมารภัจรวมถึงพระพุทธปฏิมาประจำวันเกิดด้วยค่ะเพราะว่าเป็นการประกอบพิธีเททองหล่อที่ครบแล้วถ้าเกิดว่าเท เซตนี้ครบสมบูรณ์นะคะ ก็จะนำทั้งหมดไปประดิษฐานไว้ที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรี เพราะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เขียนแผ่นทอง หาโอกาสไปร่วมเขียนแผ่นทองได้ที่วัดบัวขวัญนะคะ ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวานค่ะ ซอยงามวงวานที่ สิบสาม นะคะ ก็ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมบุญอันเป็นมงคลรวมถึงคำพยากรณ์ดวงชะตาที่แก้วตั้งใจมามอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน ถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังเสียงของอาจารย์ลักษณ์ผ่านระบบ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ อาจารย์อัปเดตให้ทุกๆสัปดาห์ค่ะ สามารถเข้าไปฟังเสียงอาจารย์ได้ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สามแปด นะคะ อาจารย์ก็พยากรณ์ดวงชะตาให้แบบฟันธงค่ะ และคุณผู้ชมที่อยากจะให้ทีมงานโหรฟันธงนะคะ ทีมงานคุณภาพพยากรณ์ดวงชะตาให้กับคุณแบบสดๆนะคะ ก็โทรเข้าไปได้ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ ค่ะ รวมถึงวัตถุมงคลต่างๆนะคะ วัตถุมงคลดีๆ ที่คุณผู้ชมอาจจะกำลังหาเช่าบูชาอยู่ตอนนี้ คุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระดี หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม ค่ะ เว็บไซต์นี้ได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ และสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามแก้วนพเก้านะคะ ในรายการฟันธงวาไรตี้ที่เป็นเทปย้อนหลังนะคะ รวมถึงการอัปเดตดวงชะตาแบบฟรีๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แก้วนพเก้านะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของแก้วแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าแก้วยังมีเรื่องดีๆ อันเป็นมงคลอีกมากมาย มีกิจกรรมบุญอันเป็นมงคลอีกมากมายที่จะมาบอกให้กับคุณผู้ชมได้ทราบ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ รายการฟันธงวาไรตี้ค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ เอ็ม เอ็ม Plus เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดแห่งวงการความงาม เป็นการปฏิวัติรูปแบบการล้างหน้าที่สะอาดหมดจดได้จริงๆ เอ็ม เอ็ม Plus ใช้เทคโนโลยี เอส ซี เอ็ม ไอ มาตรฐานความงามสากล ทำความสะอาดได้ล้ำลึก